นี่คือเรื่องราวของนักล่าแห่งท้องฟ้า ที่รวมตัวกันเพื่อล่าเหยื่อที่ใหญ่กว่า พวกมันมีอาวุธอันน่าทึ่ง นิสัยอันดุดัน และความตะกละที่ไม่มีที่สิ้นสุด สิ่งเหล่านี้ทำให้พวกมันกลายเป็นภัยคุกคามสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ทั้งความฉลาดและความพยายามไม่ลดละ ยังช่วยให้พวกมันสามารถดำเนินแผนการอันบ้าบิ่นได้สำเร็จสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่เป็นฝูงนักล่าบนท้องฟ้าและเป็นภัยคุกคามต่อชีวิตเพื่อนบ้าน พบกับชีวิตของเหยี่ยวคาราคาร่ากันค่ะ คาราคาร่าเป็นนกล่าเหยื่อขนาดใหญ่ในวงเหยี่ยว ซึ่งมีหลากหลายสายพันธุ์ แต่หนึ่งในกลุ่มที่มีชื่อเสียงที่สุดอาศัยอยู่ในอเมริกาใต้ ซึ่งอาศัยอยู่ใกล้ชายฝั่งบนหมู่เกาะฟอล์กแลนด์ เพราะพฤติกรรมและวิถีชีวิตของพวกมัน แตกต่างจากนกล่าเหยื่อทั่วไปอย่างสิ้นเชิง การหาอาหารในถิ่นที่อยู่อันโหดร้ายนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ทว่าช่วงฤดูอพยพกลับนำพาแขกจำนวนมากมายังดินแดนของพวกมัน ฝ่ายนักล่าจะรวมตัวกันใช้โอกาสนี้ เพื่อให้มีอาหารอย่างอุดมสมบูรณ์ตลอดหลายเดือนข้างหน้า แม้จะมีเพื่อนบ้านมากมาย พวกมันจะเดินตรวจตราดินแดนอย่างเป็นระบบ คาราคาร่ามีลำตัวยาวประมาณ หกสิบ เซนติเมตร และมีน้ำหนักเพียง หนึ่ง กิโลกรัม เพนกวินถือว่าเป็นเหยื่อที่ตัวใหญ่เกินไปในการล่าเดี่ยว แต่พวกมันฉลาดพอที่จะขโมยซากอาหารของสัตว์อื่นแทนแน่นอนว่าไม่มีใครต้อนรับนกล่าเหยื่อจอมเจ้าเล่ห์ตัวนี้ เพราะชื่อเสียงอันเลวร้ายของมันเป็นที่รู้กันทั่ว แต่ดูเหมือนคาราคาร่าจะไม่สนใจเรื่องนั้นเลย แม้พวกมันจะเคลื่อนที่บนท้องฟ้าได้ดี แต่คาราคาร่ากลับชอบออกล่าเหยื่อบนพื้นดินมากกว่า ด้วยขาที่ยาวและแข็งแรง ทำให้มันสามารถวิ่งได้อย่างรวดเร็ว แม้ในสถานการณ์อันตรายพวกมันก็มักเลือกใช้ขาวิ่งหนีมากกว่าบินขึ้นไปบนฟ้า เมื่อพูดถึงอาหารแล้ว คาราคาร่าไม่เคยสนใจขนาดของเหยื่อเลยแม้แต่น้อย นกจอมเจ้าเล่ห์เหล่านี้สามารถสร้างปัญหาให้กับแม้แต่สัตว์ขนาดมหึมา พวกมันรู้ดีว่าต้องโจมตีจุดอ่อนตรงไหน และสามารถจิกกินเนื้อของสัตว์ยักษ์เหล่านี้ได้ทั้งเป็น แม้ว่าบาดแผลจากจะงอยปากของมัน จะไม่ทำให้ช้างทะเลที่มีน้ำหนักหลายตันถึงตาย แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่ไม่อาจปล่อยให้เกิดขึ้นได้ ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ คาราคาร่าไม่ได้มุ่งเป้าไปที่เหยื่อขนาดใหญ่เท่านั้น ท่ามกลางรังที่กระจัดกระจายอยู่มากมาย การหาไข่ที่ถูกทิ้งไว้โดยไม่มีใครเฝ้านั้นไม่ใช่เรื่องยาก นกเจ้าเล่ห์ก็สามารถขโมยไข่ไปได้อย่างง่ายดาย แม้ว่าเปลือกไข่จะแข็งแรงเพียงใด แต่มันก็ไร้ประโยชน์เมื่อต้องเจอกับจะงอยปากอันทรงพลัง ลูกนกก็เช่นกัน พวกมันเปราะบางและตกเป็นเหยื่อของคาราคาร่าได้ง่าย แม้ว่าพ่อแม่จะพยายามปกป้องลูกของพวกมันสุดความสามารถ แต่บางครั้งก็ไม่สามารถตอบสนองได้ทันเวลา ความพิเศษของเหล่าจอมโจรแห่งเวหากลุ่มนี้ คือเมื่อต้องการบรรลุเป้าหมายหรือเผชิญหน้ากับเหยื่อที่แข็งแกร่ง พวกมันมักรวมตัวกันเป็นกลุ่ม แม้แต่แมวน้ำก็ต้องเฝ้าระวังเช่นกัน โดยเฉพาะลูกของพวกมันที่ยังอ่อนแอและไร้ทางป้องกัน ลูกแมวน้ำที่ถูกปล่อยทิ้งไว้โดยไม่มีผู้ดูแล จะกลายเป็นเป้าหมายของคาราคาร่าในทันที ไขมันใต้ผิวหนังของมันจะช่วยป้องกันอุ้งเล็บที่แหลมคมและจะงอยปากอันทรงพลังของนักล่ากลุ่มนี้ เมื่อเหยื่ออยู่ในสายตา ฝูงคาราคาร่าก็จะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ การโจมตีจะยิ่งดุเดือดขึ้นตามเวลา ทางรอดเพียงหนึ่งเดียวของลูกแมวน้ำ คือการได้รับความช่วยเหลือจากแม่ที่โชคดีพอจะกลับมาถึงฝั่งได้ทันเวลา การล่าสัตว์เป็นกลุ่มยังถูกใช้ในภารกิจจู่โจมรังนก ทำให้พวกมันสามารถขโมยไข่หรือจับลูกนกไปได้อย่างง่ายดาย พวกมันยังเชี่ยวชาญในการฉกฉวยเสบียงที่ถูกทิ้งไว้โดยไม่มีการเฝ้าระวัง สิ่งของใดก็ตามจะต้องตกไปอยู่ในอุ้งเล็บของพวกมันในที่สุด คาราคาร่านั้นแตกต่างจากนักล่าเป็นฝูงประเภทอื่น เพราะความเป็นพันธมิตรของพวกมันจะจบลงทันทีที่เริ่มมื้ออาหาร อดีตพวกพ้องจะกลายเป็นศัตรูในพริบตา เนื่องจากอาหารที่มีอยู่อาจไม่เพียงพอสำหรับนักล่าผู้หิวโหยทุกตัว เพนกวินที่อ่อนแอและป่วย มักตกเป็นเหยื่อของฝูงคาราคาร่าได้ง่าย และสำหรับคาราคาร่าที่อายุน้อย การอยู่ตามลำพังหมายถึงการไม่มีโอกาสเข้าถึงอาหารเลย ทางเดียวที่มันจะอยู่รอดได้ คือการรวบรวมฝูงของตัวเองขึ้นมา จำนวนที่เหนือกว่าไม่เพียงพอที่จะขับไล่ศัตรูออกไป ดังนั้นการต่อสู้ที่ดุเดือดระหว่างกลุ่มจึงเกิดขึ้นบ่อยครั้ง และในขณะที่พวกมันกำลังต่อสู้กันเอง นกที่ฉลาดที่สุดจะใช้โอกาสนี้เพื่ออิ่มท้องโดยไม่ต้องออกแรงมากนัก เพนกวินนั้นไม่ใช่ว่าจะมีขนาดใหญ่เสมอไป พวกมันต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเมื่ออยู่บนบก นอกจากนี้ คาราคาร่ายังจับตาดูสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด เพราะธรรมชาติมักจะช่วยพวกมันล่าโดยไม่รู้ตัว เมื่อลมพายุหรือคลื่นแรงบีบบังคับให้เหยื่อต้องหนีขึ้นฝั่ง มันก็จะกลายเป็นเป้าหมายที่ง่ายขึ้น ทำให้คาราคาร่าสามารถจัดการเหยื่อได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าคาราคาร่าจะขึ้นชื่อในเรื่องความสามารถในการล่าก็ตาม แต่บทบาทสำคัญอีกด้านหนึ่งของพวกมันก็คือนักเก็บกวาดแห่งชายฝั่ง เพราะซากสัตว์ที่ตายแล้วถือเป็นแหล่งอาหารหลักของพวกมันเช่นกัน หากเปรียบเทียบกับนกล่าเหยื่อชนิดอื่น คาราคาร่ามีความโดดเด่นในด้านสติปัญญา พวกมันสามารถแก้ปริศนาที่ซับซ้อนได้อย่างรวดเร็ว แต่อนาคตของพวกมันยังคงไม่แน่นอน เนื่องจากช่วงเวลาที่ไม่มีนักเดินทางต่างถิ่นมาเยือน ทำให้แหล่งอาหารลดลงอย่างมาก และส่งผลให้คาราคาร่ารุ่นเยาว์จำนวนมากต้องจบชีวิตลง ทว่านกที่ปรับตัวได้ดีที่สุดจะสามารถเอาตัวรอดได้โดยการจับแมลง ค้นหาเศษอาหาร หรือแม้กระทั่งขโมยอาหารจากนกนางนวล แม้ว่าจำนวนประชากรของคาราคาร่าจะมีเพียงประมาณ สองพันห้าร้อย ตัว แต่พวกมันยังคงรักษาตำแหน่งของตัวเองในระบบนิเวศชายฝั่งได้อย่างมั่นคง และตราบใดที่พวกมันยังคงปรับตัวและใช้ไหวพริบได้ดี นกนักล่ากลุ่มนี้ก็จะยังคงเป็นราชาแห่งชายฝั่งต่อไป ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ